อ้าวเพื่อนๆวันนี้เป็นนายจะรีวิวอะไรครับ
เพื่อน ยาสีฟัน
ยาสีฟันอะไรกินได้
ได้
ยาสีฟันกินได้ไหนโชว์หน่อยสิไหนเดี๋ยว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 โชว์อย่างงี้โชว์อย่างงี้
นี่
นี่อย่างงี้เป็นแผงอย่างงี้เลยนะ
นี่ ครับ
นี่
อืม
ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อจากร้านของเล่น
อ่า วันนี้ ยาสีฟัน นี่ยาสีฟันกินได้ยาสีฟันดาลี่โอ้โห อย่าไปกินในห้องน้ำนะครับน้องๆหนุ่มๆน้องๆในห้องน้ำนะกินไม่ได้นะใช่ไหม
ใช
อัน่นี้คือยาสีฟันกินได้นะเหมือนมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
อืม
เราจะมาดูกัน อ่าลองทดลองสักหนึ่งอันสิ เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวอันนี้มันมีเป๊กอ่าโอเคอ่ะ ลองลองแกะสิ แกะสิแกะสิ แกะได้ไหมดูสิ ดูสิแกะแล้วเป็นไง มันกินได้เลยเปล่า เป็นไง
ได้
กินได้ไหม
กินได้
มันเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอเอาบอกเพื่อนๆนี่อ่ะมองกล้อง
นี่
บอกเพื่อนๆนี่อ่ะชี้
แม่อยากเอารสมันฝรั่ง หนูอยากเอารสมะม่วงแล้วแม่
อ่า โอ้มันมีหลายรสไหนพ่อดูที่มีรสอะไรบ้างอ่ะชี้ดิอ่ะหนูอันนี้รสอะไรรสแอปเปิ้ล
รสแอปเปิ้ลโครส
อันนี้รสรสอันนี้รสมะม่วง
แม่อะ
รสสตรอเบอรี่อ๋อมันมีหลายรสพ่อก็เพิ่งเห็นนึกว่าเป็นรสเดียวกัน
อร่อยไหม
อ๋อ เอารสมะม่วงไหมลูก
เอารสมะม่วง
เอารสมะม่วงรสมะม่วงอ่า
ไม่อร่อย
แสดงว่ารสชาตินั้นไม่ไม่โดนใจเป็นนายบอกไม่ชอบลองรสชาตินี้พ่อลองเปิดให้ใหม่ ดูสิจะถูกใจรสชาติไหนเพราะจริงๆแล้วมัน มันจะให้อร่อยเหมือนขนมไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ดีแล้ว อ่าดูรสชาติมะม่วงซิว่าเป็นยังไง ลองดมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงอย่าอย่ากินให้ไปแกะออกอ่า ลองดมดูก่อน
อร่อย
เฮ้ยดมดมยังไม่อร่อยหรอกรสดมแล้วหอมมันกินกินพอได้ไหม
กินได้
อ่ะลองกินดู มันจะอร่อยกว่านี้ไหม เป็นไง
อร่อย
แล้วอันเนี้ย
ไม่อร่อย
อันนี้รสรสอะไรวะอ๋ออันนี้รส อันนี้รสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไม่โดนของหนูรสอะไรไหนดูของหนูที่ของหนูรสอะไรที่อร่อยอ่ะ นี่รสมะม่วงอร่อยนะครับเพื่อนๆหนูอย่ามือปิดนี่รสมะม่วงถึงจะอร่อยนี่รสมะม่วงนะอ่ะหนูกินรสมะม่วงอร่อยสตรอเบอรี่ไม่ไม่ผ่านสำหรับเป็นนายนะ อ่าสตรอเบอรี่ไม่ผ่ อ่ารสมะม่วงโอ้ยกินใหญ่เลย เป็นไง
อร่อย
แล้วรสมะม่วงมีอันเดียว
อันนี้ไม่ได้ให้แสดงว่าโอเค
แล้วมีอันเดียวด้วย อันนี้มีรสลิ้นจี่กับรสแอปเปิ้ลยังไม่ได้ลอง แต่รสมะม่วงมีอันเดียวแล้วอร่อยแล้วเป็นนายกินอยู่ ทั้งหมดก็งานเข้า แอปเปิ้ลเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีต้องหกอันนะ ทีหลังต้องเลือกดูที่ว่ามันมีมะม่วงหลายๆอัน
มันมีแผงเดียวมันก็อุตส่าห์ไปตาดีเห็น
อืม
แม่ชิมหน่อยดูมันอร่อยจริงเปล่า
ไหนให้แม่ชิมหน่อยดิให้แม่พิสูจน์หน่อยดิ คนใหญ่ต้องคอยพิสูจน์ให้เด็กๆดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เออบางทีของนี่ให้เด็กกินอาจจะอันตรายนะครับ
หนูต้องหนูต้องยกขึ้นลูก ยกขึ้นแล้วกระดก
อ่านั่งสบายไปเลยอ่านั่งสบายไปนั่งสบายไปนั่งสบายไป
เออ แบบนั้นแหละลูกมันถึงจะดีใช่ยกขึ้นแล้วก็บีบยกขึ้นลูกต้องยกขึ้นกระดก ยกขึ้นลูก เออ
อือหือ
อร่อยจริง
เป็นไงครับ
อร่อย
รสอันนี้รสชาติอะไรรสอะไร
รสมะม่วง
อันนี้เขาเรียกว่าของเล่นอะไรเนี่ย
ของ
ยาสีฟัน
ของเล่นยาสีฟัน
ยาสีฟันกินได้
พี่พกรรีวิว
ใครเคยใครรีวิวไว้
ปกรณ์
อืม
ชิบหายแล้วมีอันเดียว
เดี๋ยวดูลองดูรสแอปเปิลลิ้นจี่ว่าผ่านไหม ข้าวปลาไม่กินกำประจำเรียนข้าวปลาไม่กินนะครับตัดของเล่นก่อนเลยเนี่ย หมดไหมล่ะ
หมด
ไหนโน้เลยดิ โอ้ยมันกินหมดเลยเนี่ยกินเกลี้ยงเลยอะ เกลี้ยงเลยอะ โอ้อันนี้รสมะม่วง รสมะม่วง หนูรสอะไรมานะดูก่อนพี่มันมีรสอะไรดูดูตรงเนี้ยเนี่ย
รส
อันนี้แอปเปิลอันนี้
ฝรั่ง
ฝรั่งเหรอไหนดูดิแอปเปิลลูกเขาเรียกว่าแอปเปิลอันเนี้ย
แอปเปิลมันสีแดงไงนี่มันสีเขียวไง
อ่า
สีเขียวอร่อยดีนะ
มันคือแอปเปิลสีเขียวอันเนี้ยลูก อ่ะลองดูก่อนดูดมดูก่อนลองดมดูรสชาติอ่ะ หนูถึงจะรู้ กินแปลกๆใช่ไหม หนูไม่คุ้นเคยหนูก็จะแปลกอ่ะ เป็นไง
อร่อย
<laughs> ลองอือเลย
เครื่องร้อนแล้วหาเอ้ย หาเลย
กินอร่อยดี
อ่ะลองดูซิว่ามันรสชาติเป็นไง ลองดูก่อน
พ่อซื้ออะไรมา
กินได้นะ
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวพ่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยปลานี่หนูกินได้เนี่ย
อ่าแล้วของหนูเนี่ยเนี่ย
หมูด้วยหมูด้วย
เป็นไงลูก
น้องก็มีนะลูกที่หนูถือก็มีนะ
รสชาติกินได้ไหม
กินได้
อ่ะ อ่าสรุปว่าแอปเปิลก็กินได้นะอันนี้
ไหนแม่ชิมดิ
ให้แม่ให้แม่ชิมหน่อยว่ารสชาติมันออกยังไง
กินได้
แสดงว่าไอ้ไอ้รสชาตินั้นไม่ดีเลยสตรอเบอรี่เนี่ย
สตรอเบอรี่ไม่ได้เลย
แต่ขนมแต่ขนมพวกเนี้ยเขาวางเขาก็แฟนๆไว้เนี่ย
ห้ามเลย
อร่อยดี
มันมันเก่ามันนาน
ทุกคนครับ
เฮ้ยหมดของจริง
อย่า
อืมหมด
อย่าอย่าซื้อยาสีฟันเหมือนเป็นนายนะครับอร่อยดี
อย่าซื้อยาสีฟันเหมือนเป็นนายนะคะอร่อยดี
นี่แน่ นี่ยาสีฟัน
เออ
กินได้
ค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยแบบเค็มๆ
อร่อยแบบเค็มๆเฮ้ยยังไงเนี่ย อะ
เหมือนนี้
อ่ะพูดสิ
อร่อยแบบเค็มๆอ่ะ
อ่ะคลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้นะคงจะไม่มีอะไรมากนะครับนี่ ยาสีฟันกินได้นะครับ เหมือนดาลี่เลยแต่ห้ามแต่ห้ามกินในห้องน้ำนี่ไม่ใช่นะรู้ป่ะลูกในห้องน้ำไม่ใช่นะในห้องน้ำคือยาสีฟันของจริงกินไม่ได้ใช้แปรงฟันอย่างเดียว
มันอะไร ใช้แปรงฟันเหรอ
อ่าแต่อันนั้นใช่ในห้องน้ำแปรงฟันอย่างเดียวอันนี้คือคือขนมเลียนแบบนะครับยาสีฟันกินได้นะครับเด็กหนูเด็กๆครับ
ไปพิงตรงห้องน้ำแล้วกินได้
ในห้องน้ำกินไม่ได้ครับในห้องน้ำใช้แปรงฟันอย่างเดียว อันนี้คือขนมอันนี้กินได้นะโชว์เพื่อนๆดูสิโชว์ดินี่กินได้นะอันนี้อันนี้ขนมยาสีฟันกินได้โอเคเป็นนายรีวิวบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับโอ้ย